สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel เราจะเกมมากขึ้นเป็นผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้จะมารีวิวเกม ขุมทรัพย์นักรบภาค 2 ขุมทรัพย์นักรบนะครับ ก็ไม่เคยเล่นภาคหนึ่งนะ แต่ว่าก็ไปเจอตัวนี้มานะครับ กับขุมทรัพย์นักรบภาค 2 นะครับผมก็ต้องขอบคุณทางนักออกแบบด้วยนะครับผมที่เอาเกมนี้มาให้ลองเล่นกันนะครับผมโดยที่ตัวเกมเนี่ยก็ได้รับเขาเรียกอะไร feeling ความคลาสสิกเลยนะที่แบบว่าถอยลูกเต๋าเดินอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็เจอเหตุการณ์ต่างๆในนั้นนะครับผมและใครเนี่ยที่สามารถเก็บกุญแจนะครับได้ตามที่กำหนดคนนั้นชนะไป โดยที่กุญแจก็จะมีวิธีได้ที่หลากหลายมากครับ แล้วก็มีตัวละครมีอาชีพให้เลือกถึง 6 อาชีพเลย แล้วก็อาชีพเนี่ยแต่ละอาชีพก็จะมีความสามารถที่ต่างกันมี skill ที่ต่างกันนะครับผมก็ร่วมผจญภัยไปในขุมทรัพย์นักรบภาค 2 อะไรประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่าขุมทรัพย์นักรบภาค 2 เนี่ยมันน่าสนุกน่าสนใจขนาดไหนครับผม
มีนบุ๊กร้านจำหน่ายบอร์ดเกมมากมายหลากหลายแนว ที่มีคุณภาพคุ้มราคาและเป็นของแท้ 100%ไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่ล่าสุดจาก Kickstarter เกมฝึกสมองสำหรับเด็ก และเกมอื่นๆ อีกมากมาย รวมทั้งยังมีอุปกรณ์สำหรับบอร์ดเกมทั้งซองใส่การ์ดทุกขนาด board game organizer อีกทั้งยังมีโปรโมชั่นต่างๆ และโค้ดส่วนลดให้อีกด้วย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook หรือ Shopee Mean Book Board Game และ Line ID @meanbook
มาดูวิธีเล่นกันดีกว่านะครับ แต่ว่าอันนี้ผมจะเล่นคนเดียวความจริงเกมนี้มันก็น่าจะเล่นคนเดียวได้แหละเพราะว่ามันหลักๆแล้วมันจะเน้นการสู้ monster ความจริงมันสู้กันเองได้บ้างแต่ระบบการต่อสู้กันเองมันก็จะเหมือนเป่ายิงฉุบนิดนึงอ่ะเพื่อเอาไว้ขโมยของกันนะครับแต่การสู้ monster เนี่ยเราก็จะใช้ item นะแล้วก็ใช้การทอยลูกเต๋านะครับซึ่งเราก็สามารถฟาร์ม item เอาให้ชัวร์ก่อนได้แล้วค่อยไปสู้อะไรเงี้ยหรือแบบซื้อ luck อะไรนี้ไว้เนาะเพื่อทำให้การทอยลูกเต๋าของเรามันดีขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็แต่ละเริ่มมาเนี่ยเราจะเลือกตัวละครโดยที่แต่ละตัวละครเนี่ยก็จะมีความสามารถพิเศษที่ไม่เหมือนกันนิดนึงเรียกว่านิดนึงแล้วกันเพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยจะมี skill 3 skill นะครับที่ไม่เหมือนกันเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 5 อาชีพนะครับไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีเพิ่มหรือไม่นะอ้าวมี 6 อาชีพสินี่มีพระอีกตัวหนึ่งนะแต่ละตัวจะมี skill บอกอยู่นะครับว่าทำอะไรได้บ้างโดยที่เมื่อไหร่ก็ตามครับที่เราทอยได้6เนี่ยเขาบอกอยู่นะครับเราสามารถเลือกที่ใช้ skill ได้นะครับบาง skill ใช้แล้วห้ามเดินบาง skill ใช้แล้วเดินต่อได้ด้วยในนี้ก็จะมีบอกอยู่ชัดเจนนะโอเคผมขอเลือกเป็นตัวสีแดงนี้แล้วกันนักผจญภัยเพราะว่าผมเนี่ยชอบสีแดงพอถึงตาเราครับเราจะ เริ่มมาก่อนเราจะได้ เสบียง3ชิ้นเกมนี้เวลาเขาใช้คำว่าเสบียงมันหมายถึงของที่มีราคา1บาท1หรือ1ทองเนี่ยนะครับเนี่ย1บาทเนี่ยก็จะมี ดาบเสบียงจะมีดาบมีพยาบาลนะครับมีแค่นี้นะครับนอกนั้นจะเป็นของที่ราคา2บาทกับ3บาทมันจะแรงขึ้นเนาะส่วนเกมนี้นะครับผมเราจะไม่ได้ใช้เป็นเหรียญเงินเพื่อเป็นเงินแต่มันก็จะเป็นการ์ดเช่นเดียวกันนะครับที่เนี่ยอันนี้ก็คือเงินเลยมี2ใบก็เหมือนมี2บาทอยู่อะไรเงี้ยแต่การ์ดพวกนี้ยังมีประโยชน์อีกด้วยนะเพราะเกมนี้เนี่ย เลือดของเรานะครับจะขึ้นอยู่กับการ์ดบนมือเรานะครับเริ่มมาเรามีการ์ด3ใบก็เหมือนเรามีเลือด3แหละแล้วเราก็สามารถที่จะไปเอาการ์ดเพิ่มได้ในฉากต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นเหมืองเป็นอะไรพวกนี้เพื่อเพิ่มเลือดของเราได้เวลาเราเสียเลือดเราก็จะทิ้งการ์ดพวกนี้ไปนะครับก็เป็นระบบที่แปลกดีนะครับเหมือน merge ตัว HP กับตัว Inventory ไว้ด้วยกันนะก็แปลกดีนะครับโอเคอ่ะเดี๋ยวเราจะ เลือกเป็นผมนักผจญภัยใช่ไหมผมขอ ดาบ2พยาบาล1แล้วกันผมรู้สึกว่าดาบสำคัญนะครับนี่เอาไว้ตี แล้วก็ ทอยไป จึง6กับ4เนี่ยผมก็จะเลือกว่า ผมจะใช้ความสามารถหรือเปล่าเพราะผมทอยได้6ไงนะครับหรือจะเดิน6ก็ได้หรือจะเดิน4ก็ได้หรือใช้ความสามารถที่มันยังทำให้เดินได้อยู่แล้วก็เลือกสักค่าหนึ่งเดินก็ได้นะครับซึ่งความสามารถของผมก็คือใช้2เสบียงเนี่ยในการแลกกับแคมป์นะครับ ผมขอ แล้วก็อีกอันนึงคือใช้1ทองเนี่ยเพื่อจั่ว2สมบัติ2สมบัติแล้วก็เลือก1มั้งน่าจะไม่ผิดแล้วนะ คือ อ๋อแล้วมี2ช่องโอเคใช้1ทองในการแลกกับการเปิดหีบสมบัติ2ครั้งอ๋อโอเคครับ ผมยังไม่มีทองไงงั้นก็ผมขอ เอาเต็นท์ก่อนดีกว่านี่ผม ทิ้งไปเลือดผมเหลือ1นะหรือยังไม่ใช้ก็ได้มั้งถ้าเอาแคมป์เนี่ยครับเวลาผมเดินมาตกแคมป์เนี่ยผมจะได้เสบียงฟรีนะครับแล้วได้รักษาด้วย1 2 3 4จะเป็นประตูวาร์ป1 2 3 4 5 6เป็นโจมตีผมไปสู้กันแล้วกัน6สู้นะครับนี่ช่อง monster นะครับเวลาตกช่อง monster ครับเราจะต้องทิ้งดาบ1อันเพื่อใช้ในการสู้ถ้าเราไม่มีดาบเนี่ยมันก็แบบมันสู้ไม่ได้อะไรประมาณนี้ไม่ได้ฟาร์มนะครับเราก็ต้องฟาร์มดาบด้วยนะครับเสร็จแล้วก็มาดูว่าเราจะสู้ monster ได้อะไร monster ก็อยู่ในกล่องนี้นะเปิดปั๊บ อ้าวชนะพบดาบทองแต่ต้องดึงให้ได้นะครับก็คือผมต้องทอยให้ได้3 4 5 6โอ้ยได้อยู่แล้วเกมเต๋าคือเต็มผมนี่ได้4นะครับ ถ้าเป็นระดับนี้ได้ทันทีโอเค win the golden sword but you have to pull it โอเค โอเคก็คือผมได้ดาบทองนะครับ <laughs> คือเหมือนในการไม่ได้เขียนว่าไม่ได้อะไรนะครับต้องมาอ่านตรงภาษาอังกฤษเอาเองนะ win the golden sword โอเค ได้ดาบทองมาหนึ่งอันแถมๆนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันทำให้โอ้โหเอามาตีมอนธรรมดาได้3ครั้งเลยเวลาตี3ครั้งก็คือเหมือนแบบว่าจั่ว3ใบเลยนะครับก็ทำให้เหมือนเราได้ของเยอะขึ้นเมื่อกี้ผมจั่วแค่ใบเดียวนะครับโอเค สมมติตาคนอื่นแล้วมาตามผมต่อนะครับผมก็จะถอยปุ๊บโอ้โหใช้ท่าได้อีกแล้วนะแต่ว่าผมต้องฟาร์มก่อนนี่ผมฟาร์มที่เหมืองครับเดิน1 2นะครับตกที่เหมืองเขาบอกว่าทิ้ง1ดาบครับ แล้วก็จะได้3ทองแต่ว่าเดี๋ยวต้องทอยด้วย4 5 6ถึงจะได้นะแน่นอนว่า เกมเต๋าเป็นเกมของผม4 5 6อะสบายสบายนี่ไง5ไหมผมได้3ทอง อ้าวถ้าเกมเต๋ามันสร้างมาเพื่อผมนะนี่ผมก็ได้เงิน3เงินมาแล้วนะครับตามคนต่อไปตามผมต่อนะครับความจริงในเกมนี้มันเลือกได้ว่าจะทอยลูกเต๋าเพื่อเดินนะหรือว่าจะช้อปปิ้งของก็ได้นะครับซึ่งก็จะมีราคาบอกอยู่อันเนี้ยจ่าย2บาทซื้อได้จ่าย7บาทซื้อได้จ่าย3บาทซื้อได้นะครับตอนนี้ผมมี3บาท ผมขอจ่าย เวลาซื้อเท่าไหร่ก็ได้นะครับแต่ว่า ห้ามซื้อและขายเกมนี้ขายได้ด้วยครับเวลาขายเนี่ยก็จะมีราคาบอกอยู่ อันนี้ขายลาได้5บาทขายลาได้2บาทอะไรประมาณนี้เนาะ และเกมนี้เป้าหมายคืออะไรเป้าหมายคือมีกุญแจสีเงินให้ได้3ดอกครับซึ่งเก็บเงินซื้อก็ได้นะครับหรือไปตีมอนเอาก็ได้หรือมีกุญแจสีทองเนี่ยก็ชนะเลยกุญแจสีทองจะได้จากการปราบบอสเท่านั้นซึ่งบอสเนี่ยต้องไปตีให้ชนะมัน3ครั้งนะครับเกมนี้ผมรู้สึกว่าโชคสำคัญนะผมขอจ่าย2ทองครับเพื่อเพิ่มโชคหน่อยเราจะมีคิ้วสีของเราอยู่3เม็ดนะครับผมเวลาเราซื้ออะไรก็ไปวางเม็ดหนึ่งนะครับแล้วคิ้วเนี่ยเราก็จะน้อยลงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามีของครบ3ชิ้นไม่ใช่ครบดิถึง3ชิ้นแล้วเราจะมีเพิ่มไม่ได้สมมติถ้าจุ่มได้กุญแจผมก็ต้องสละของชิ้นหนึ่งเพื่อไปเปลี่ยนเป็นกุญแจอะไรประมาณนี้มี3กุญแจก็ชนะเลยหมายความว่าจังหวะที่เรามี2กุญแจแล้วเนี่ย อ๋อเพราะมี3มันชนะเลยอยู่แล้วเนาะงั้นเรามีของค้างไว้ได้1ชิ้นของพวกนี้ ใช้แล้วไม่หมดไปนะครับหมายถึงมันจะมีผลอย่างเช่นโชคเนี่ยเวลาเจออีเวนต์ต่างๆบอกถ้าคุณมีโชคคุณอาจจะได้นู่นได้นี่อย่างเช่นตรงนี้เขาบอกว่าถ้าคุณมีโชคอยู่เนี่ยทอยได้3ก็ถือว่าได้นะทำให้แบบได้ของได้ง่ายขึ้นแต่เวลาใช้ต่อสู้เนี่ยเราก็สามารถทิ้งไปได้เพื่อที่จะทอยลูกเต๋าเพิ่มอีก1ลูกเวลาสู้กับบอสหรือมินิบอสนะครับเพราะฉะนั้นอัพโชคผมว่าดีนะครับแล้วก็จะมีแคมป์ถ้าเกิดว่าตั้งมีแคมป์เนี่ยเวลาเราตกช่องที่เป็นแคมป์นะครับเราก็จะได้เสบียง1อันนะครับพร้อมถึงรักษาอาการบาดเจ็บทั้งหมดเลยถ้ามีนะต่อไปมันจะมีเรื่องของอาการบาดเจ็บด้วยสมมติถ้าผมบอกว่าบาดเจ็บ2เนี่ยเราก็วางนี้ไว้2ครับทำให้เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีเม็ดอยู่ตรงนี้ครับเราจะทอยเต๋าได้แค่1ลูกตอนเดินก็ทำให้เราเดินลำบากมากยิ่งขึ้นนะครับถ้ามีครบ3เม็ดแล้วแล้วเราบาดเจ็บอีกเนี่ยเราจะเสียเลือดก็คือทิ้งการ์ดบนมือแทนนะครับการ์ดบนมือหมดคือแพ้นะคือตายเลยนะครับเกมนี้ระวังด้วยเวลาตายคือเริ่มใหม่ไปเลยเอาของชิ้นนี้ออก1อันแล้วก็เริ่มทางเริ่มใหม่เลยนะครับสามารถเปลี่ยนอาชีพได้เป็นตัวใหม่เลยเพราะฉะนั้นเกมนี้อย่าตายดีกว่านะอันนี้ผมเพิ่มโชคไปนะครับตาคนต่อไปแล้วก็มาตาผมต่อผมก็ถอยปุ๊บ5กับ1 1นี่นี่1ผมไปเอาสมบัติครับในช่องที่เป็นหีบสมบัติเนี่ยเราก็จะเอาเด็กสมบัติเนี่ยมาโจหนึ่งใบแล้วมาดูว่าเราได้อะไรนะขอสับหน่อยเพราะว่าเล่นก่อนหน้ายังไม่ได้สับเลยเปิดปั๊บ ผู้ที่มีกุญแจทุกคนโดนคำสาป mimic พลังชีวิตลดหนึ่งผมไม่มีกุญแจเนาะแล้วก็2ครับผู้เปิดหีบต่อสู้กับ mimic ผมสู้ mimic ครับดูว่าผมจะชนะ หรือไม่โอ้โหยากว่ะ ถ้าชนะนี่คือได้ของแพ้ก็คือ โดน บาดเจ็บหนึ่งนะครับแล้วก็แน่นอน เกมเต๋าเนี่ยมันเกมสำหรับผมนะครับ ก็ทอยเลย เจอ mimic อ่ะ4นะครับชนะครับแล้วก็ได้พยาบาลมา1อันนี่ เอาไว้ รักษาอาการบาดเจ็บเพราะเดี๋ยวมันจะมีหลายอันให้เราบาดเจ็บมากๆนะครับ โอเคตาคนต่อไปแล้วก็ตาผมต่อปึ๊บผมขอเล่นไปสักพักให้ดูแล้วกันนะ1 2 3 4ถ้ามาที่ shop เนี่ยครับก็คือสามารถซื้อขายของได้เต็มที่เลยนะครับจะขายเท่าไหร่ก็ได้ซื้อเท่าไหร่ก็ได้ถ้ามาตรงนี้ก็คืออันนี้เป็นช่องแบบว่าเป็นถ้ำซึ่งเราเลือกได้ว่าจะเข้าถ้ำไปโผล่ถ้ำอื่นนะครับหรือว่าจะลุยต่อสู้ในถ้ำซึ่งการต่อสู้ในถ้ำต้องเสียพยาบาล1ดาบ1ครับเพื่อเปิดการ์ด monster 1ใบและก็เปิดการ์ดหีบ1ใบนะครับอันนี้ผมขอเดิน4เลยนะ1 2 3 4นะครับผมสู้ในถ้ำเลยนะครับเพราะว่าผมมีดาบโอ้อันนี้มันดาบ ทองว่ะงั้นผมเดิน1มาดาบทองมาเนี่ยนี่เดิน1มาแล้วผมใช้ดาบทองเลยครับมันจะสู้ได้3ครั้งเลยนะครับอันนี้ก็ได้มาแล้วนะเราก็จะนี่อย่างนี้สู้3ครั้งก็คือเปิดมา3ใบใบแรกโพเจ็บหนัก โอ้โห injure 2ผมโดนบาดเจ็บไป2อะไรวะเนี่ยนะครับเปิดใบที่2โป๊ะ mini boss ออกล่านะครับทอยเต๋าเพื่อเลือก mini boss โอเคมาดูผมจะสู้กับ mini boss โดยการสู้ mini boss นี้ห้ามใช้โชคด้วยอะไรวะเนี่ยเหมือนแบบ mini boss มันเดินมาต่อยเรานะครับ2คือ mini boss สีฟ้าก็คือไอ้ตัวนี้ครับมันมาต่อยผมนะครับมาดูการสู้ mini boss ดีกว่านะครับการสู้ของ mini boss เนี่ยความจริงเวลาเดินไปปุ๊บเนี่ยเราจะต้องจ่ายของนะอย่างเช่นนี้ เขาบอกว่าเราต้องจ่ายดาบ1แล้วก็ดาบทอง2แล้วก็โชค1แล้วค่อยถอยสู้นะครับแต่ในการสู้ครั้งนี้เนี่ยมันนะ mini boss เลือกจุดเดียวไม่ต้องถอยเลือกถอยจนได้ mini boss ถ้าไม่มีบอสเปลี่ยนการสู้เป็นการถอยบอสสุ่ม1ตัว อ๋ออันนี้ยังมีอยู่ความจริงเวลา mini boss มันตายแล้วมันจะหายไปเลยนะครับRoll the red die and choose the boss โอเค roll the battle 1 time if they are โอเคก็คือสู้ได้เลยโคตรดีไม่ต้องไปเสียของตามนี้นะครับก็คือเหมือนแบบมันเดินมาสู้เราเองนะที่เราจะไปหามัน ก็ต้องให้ได้5หรือ6นี้ชนะถ้า4ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยนะครับส่วนนอกนั้นคือบาดเจ็บล้วนๆนะครับ6นี้ได้กุญแจก็ทำให้เราใกล้ชัยชนะไปได้อีกครั้งนึงนะไป5ครับ5ก็คือ ได้ลานะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยถ้ามี injure เนี่ยเราใช้เมื่อไหร่ก็ได้นะใน turn ของเรานะครับผมขอใช้นี่2อันเลยเพื่อเอาเม็ดออกมานะครับแล้วก็พอได้ลาเนี่ยผมก็เอาเนี้ยไปวางไว้ที่ลาได้ ตอนนี้ผมมีลาเพิ่มแล้วนะครับแต่ว่าชนะมันนะ โอเคเลยนะครับผมจะเปิดให้หมดยังเหลืออีกใบหนึ่งเห็นไหมเพราะการสู้มันสู้3ครั้งครับเพราะว่าผมใช้ดาบทอง เปิดมาปั๊บ โอ้โหได้ทอง3อันนะครับเหมือนชนะมอนแล้วก็ได้ทองโดยที่ถ้าเราเป็นอาชีพนี้ได้บวก2อาชีพนี้ได้บวก2นะครับแต่ผมไม่ใช่ไงผมก็ได้แค่3ไม่ได้ก็โอเคถือว่า คุ้มค่ากับดาบทองที่เสียไปเพราะว่า3อันเนี่ยไปซื้อดาบทองคืนมาได้นะแต่มันจะเสีย ตาหนึ่งตาเพราะตัวนี้มีทองเยอะมากนะครับ แล้วก็มันก็จะมีเรื่องของการสู้กันเองนะเวลาเกมนี้เวลาเดินไปตกกันเองครับให้เราคว่ำการ์ด1ใบซึ่งการ์ดจะมีเป่ายิงฉุบอยู่อันนี้ผมกันไกลล้วนเลยว่ะแต่เพื่อนไม่รู้ไงผมยิงไกลแล้วก็เปิดมาปั๊บแล้วก็มาดูว่าใครยิงฉุบชนะครับคนที่ยิงฉุบชนะจะได้ขโมยการ์ดของผู้เล่นอีกคนหนึ่งอ่ะ1ใบแบบสุ่ม นี่ก็คือการต่อสู้กันไม่ได้ทำให้ตายแต่เหมือนแบบมาฉกของกันนะครับนอกจากนั้นครับก็จะมีเรื่องของการสู้บอสตรงนี้ เวลาเรามาจบที่ทางเข้าตรงนี้นะครับเราเลือกเนี่ยเราเลือกได้ว่าเราจะเข้าไปไหมถ้าเราเข้ามีทางเข้า2จุดเนาะให้มาเริ่มตรงนี้ครับแล้วในตาต่อไปเนี่ยเราก็จะเดินซ้ายหรือขวาก็ได้หลังจากที่ถอย ถ้าเกิดว่าเจอตรงไหนให้จ่ายของตามนั้นอย่างเช่นนี้ก็บอกว่าจ่ายดาบทอง1อันดาบขาว1อันนะครับจะได้โจมตีบอส2ทีนะครับเวลาโจมตี2ทีก็คือทอย2ครั้งทอย1ครั้งแล้วก็ทอย2ครั้งแล้วก็ดูว่าโดนอะไรบอสจะเปลี่ยนท่าไปเรื่อยๆนะครับบางอันก็จะง่ายบางอันก็จะยากอันนี้โจมตี1ครั้งทิ้งดาบ2อันเมื่อไหร่ก็ตามที่ของหมดแล้วหรือเราไม่อยากสู้แล้วอะ เวลาตอนไหนก็ได้นะใน turn เราสามารถเลือกที่จะออกได้นะครับ เวลาออกก็จะออกทางนี้นะครับบางทีแบบไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยนะ เวลาชนะบอสนะครับได้อะไรเราจะได้กุญแจครับนี่ที่บอกได้กุญแจเงินทอง4ได้กุญแจเงินทอง4และคนสุดท้ายที่ตีบอสได้จะได้กุญแจทองเลยก็คือถ้าใคร last shot บอสได้เนี่ยได้ชนะไปเลยเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่าเราก็จะเหมือนเอาอันเนี้ยมาวาง track เลือดบอสไว้เนาะ ผมได้ตีได้ชนะครั้งแรกนี่ได้กุญแจเงินได้ทอง4นะครับครั้งที่2กุญแจเงินได้ทอง4แต่บางทีเขาอาจจะได้กุญแจเงินครบ3ครั้งแล้วก็ได้นะครับคนนั้นก็ชนะไปนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการชนะเกมนี้นั่นเองนะครับนอกจากนั้นมันก็จะมี location ต่างๆมากมายนะไม่ว่าจะเป็นแบบว่าจอมเวทอะไรอย่างนี้นะมีที่ตกปลาอะไรอย่างนี้นะครับเนี่ยทอยเต๋าแล้วดูว่าตกได้อะไรนะครับถ้ามี luck เนี่ยมีโอกาสได้ชุดเกราะด้วยอะไรเงี้ยนะมีหมูเด้ง หมูเด้งก็คือเนี่ยทอย3 4 5 6เนี่ยเปลี่ยนเสบียงอันหนึ่งให้กลายเป็นโชคได้นะครับมี dungeon มีที่ต่างๆมากมายให้เราได้เลือกสำรวจนะครับมีชนป่ากินคนด้วยนะครับผมถ้างงสถานที่ตรงไหนในคู่มือก็มีเขียนอยู่นะครับอาจจะต้องหาหน่อยเพราะดูลายตาอะไรกันแล้วจะอยู่เนี่ยจะอยู่ที่หน้าตรงนี้นะครับผมเนี่ยคือ คร่าวๆแล้วนะครับของขุมทรัพย์นักรบภาค 2 เดี๋ยวมาดูความคิดเห็นส่วนตัวดีกว่า แต่ก่อนจะไปดูความคิดเห็นส่วนตัวนั้น อยากจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์เสริมโปรตีนให้กับร่างกายคุณนะครับผมเวลาหิวเมื่อไหร่ แล้วก็ไม่อยากที่จะได้คอเลสเตอรอลเยอะหรือกลัวอ้วนนะครับผมก็นี่เลยนะโมล่าโมล่านะครับจำคำนี้ไว้นะครับผม เป็นผลิตภัณฑ์จากปลานะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลาซาดีนปลาแมคเคอเรลปลาทูน่าปลาแซลมอนนะครับมีให้เลือกหลากหลายมากๆ แล้วก็มีรสชาติให้เลือกหลากหลายมากๆนะครับอันนี้เป็นตัว product ใหม่กับปลาแมคเคอเรลในซอสมะเขือเทศปกติจะเป็นปลาซาดีนไงอันนี้ใช้เป็นปลาแมคเคอเรลบอกเลยว่าเนื้อแน่นอร่อยไปอีกแบบเลยนะครับผมนี่ก็จะบอกอยู่ได้โปรตีนกี่กรัมอะไรเท่าไหร่ยังไงกินง่ายเปิดกระป๋องมากินกับข้าวได้เลยนะครับผมก็ใครที่สนใจนะครับผมกับผลิตภัณฑ์ของโมล่าโมล่าสามารถเข้าไปดูที่เพจโมล่าโมล่าได้เลยนะครับผมเพื่ออัปเดต product ใหม่ๆครับรวมถึงโปรโมชั่นต่างๆด้วยนะครับบอกเลยว่าของโปรดผมเนี่ยหนังปลาแซลมอนทอดกรอบอร่อยมากๆกินเพลินมากๆกินแทนเลได้เลยนะแถม ไม่อ้วนนะครับอ้วนน้อยกว่าอาจจะไม่รู้เหมือนกันช่างมันผมไม่ค่อยมีความรู้เรื่องโภชนาการเท่าไหร่แต่ไปดูกันที่ส่วนตัวผมดีกว่าผมคิดยังไงเกมนี้บ้างครับผม ขุมทรัพย์นักรบ2นะครับก็เป็นเกมที่เพลิดเพลินมากนะครับเพลิดเพลินมากคลาสสิกมากใครที่โหยหาความ nostalgia เนาะเกมนี้นี่คือให้คุณได้จริงๆนะครับผมแบบเล่นแบบไม่ต้องคิดมากนะครับเล่นแบบประจนภัยไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็แบบมาดูกันว่าเราจะเจออะไรเราจะบริหารยังไงเราจะไปที่ไหนเพราะเกมนี้เนี่ยผมชอบการที่เขาใช้ระบบ2ลูกเต๋าไง คือมันไม่เหมือนเกมสมัยเก่าที่แบบเดินไปยังไงเราก็เลือกไม่ได้แล้วก็มาดูว่าตกอะไรสุดท้ายก็จั่วการ์ดแบบสุ่มๆอันนี้อย่างน้อยเราก็จะมีอะไรให้ตัดสินใจนะครับเหมาะมากสำหรับคนที่เล่นบอร์ดเกมใหม่ๆเพราะว่าคนเล่นบอร์ดเกมใหม่เวลามันมีอะไรให้เลือกเยอะเนี่ยมันก็จะ overwhelm เนาะมันจะรู้สึกอึดอัดรู้สึกว่าเกมนี้มันกำลังโจมตีเราอยู่อะไรอย่างนี้นะครับแต่เกมอะไรที่แบบเฮ้ยมีอะไรให้ตัดสินใจเล็กน้อยพอสนุกเนี่ยก็จะเหมาะกับผู้เล่นใหม่มากกว่านะครับเกมนี้ก็เคยเหมาะกับผู้เล่นใหม่นะครับรวมถึงกับ production ที่อยากจะชมมากๆเลยนะครับเพราะเกมนี้ผลิตในไทยนะครับแล้วก็เป็นการผลิตที่ทำราคาได้ดีมากคือถ้าทำให้คือมันถูกมากแบบถูกโคตรๆอ่ะคือเห็นกล่องยาวอะไรประมาณนี้เนาะ หลักๆแล้วมันควรจะแบบ800 up หรือ1,000 up อะไรอย่างนี้แต่เกมนี้คือแบบจำได้ว่าถูกมาก300 400มานะครับคือถูกจริงนะครับในที่ราคาที่ดีแล้วเนี่ยยังมาพร้อมกับอุปกรณ์การเล่นที่ครบครันใช่ว่าครบครันแล้วกันนี่คือไม่รู้สึกขาดอะไรไม่รู้สึกว่าต้องไปหาอะไรมาเพิ่มเติมอะไรเงี้ยนะครับ ก็ชื่นชมในการ ทำ production ที่ทำราคาได้ดีขนาดนี้นะคือการ์ดบางใบก็แบบสกรีนแค่หน้าเดียวอะไรเงี้ยนะครับเป็นเม็ด cube เป็น meeple ที่มีสติ๊กเกอร์ติดคือแบบมันดูดีอ่ะมันดูดีในราคาขนาดนี้เรียกว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับรูปแบบการเล่นนั้นคือผมชอบความที่แบบว่า โลกนี้มันดูมีอะไรหลากหลายมาก มันไม่ใช่แค่ช่องที่เราเดินไปเฉยๆ แต่มันรู้สึกว่าแต่ละจุดเนี่ยมันจะมีสถานที่ที่เราอยากจะไปนะครับ ไม่ว่าจุดที่เราจะไปตีบอสหรือ mini boss ต่างๆ มีแบบเฮ้ยกิลของโจรที่แบบเฮ้ยไปเพื่อไปขโมยของคนอื่นเขาหรือจะไปลงดันดีโหไปทีเราได้อะไรเยอะมากเลยนะครับ คุ้มค่า หรือไปฟาร์มก่อนดี หรือเฮ้ยตานี้ยังไม่เดินขอซื้อของก่อนแล้วกันอะไรเงี้ย การที่แบบตาหนึ่งมันเลือกได้ว่าจะไม่เดินเพื่อที่จะซื้อของอะไรเงี้ยก็เป็นอะไรที่ดีนะ เป็นเกมที่ออกแบบมา ให้คนเล่นตัดสินใจอ่ะคือเกมไหนที่คนเล่นไม่ได้ตัดสินใจมันเหมือนเราไม่ได้เล่นเกมเหมือนเกมมันเล่นเราอยู่เหมือนเราแค่ทำตาม flow ทำตาม step 1 2 3 4จบตา 1 2 3 4จบตาแต่เนี้ย step นี้เอ้ยเราก็ต้องได้คิดว่าเอ้ยเราจะทำตรงไหนดี step นี้เราจะเดินไปตรงไหนดีอะไรเงี้ยนะครับรวมถึงมันมีแบบบางจุดที่ไม่มีทางแยกด้วยไงว่าเฮ้ยจะเดินเลี้ยวไหมหรือไปตรงนี้ไหมแล้ว มันคือ action restriction นะครับ โดยที่ใช้ระบบที่ผู้เล่นคุ้นเคย โดยเฉพาะผู้เล่นที่ไม่เคยเล่นบอร์ดเกมคุ้นเคยนั่นก็คือการทอยเต๋าและเดินนั่นเอง action restriction คืออะไร คือมันก็เหมือนกับเราทอยเต๋าปราบแล้วเราก็เลือกเลขเลขหนึ่งใช่ไหมและเลขนั้นจะเป็น action นั้น อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันเนาะ คือทอยปราบเรามี 2 เลขให้เลือก แต่ละเลขก็คือคนละ action ก็คือขึ้นอยู่กับว่าเราเดินไปจุดไหนนั่นเอง แต่ว่าการใช้ระบบนี้มันก็จะมีเรื่องของ เขาเรียกอะไร area มาเกี่ยวข้องด้วยเนาะที่เฮ้ยถ้าเราเลือกไปเดินอย่างเงี้ยบางทีเราอาจจะได้ action ที่เราไม่ถูกใจแต่มันเข้าใกล้ action ที่เราอยากจะทำได้มากขึ้นและ action นี้มันก็โอเคนะเอาอันนี้ก็ได้อะไรเงี้ยนะครับ ก็ ดีอ่ะผมว่าออกแบบดีนะครับ แล้วก็โลกหลากหลายมากๆเลยนะครับ แต่สิ่งที่ผมรู้สึกแปลกๆอ่ะคือเขาไม่สำหรับผมนะ อันนี้มันเป็น taste ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน คือผมเข้าใจการ integrate component เนาะ คือหลาย ๆ เกมก็ใช้นะครับ เพื่อที่ทำให้ component มันน้อยลงนะครับ และรวมถึงทำให้ภาระของผู้เล่นมันน้อยลงด้วย ก็คือผู้เล่นไม่ต้องจำอะไรเยอะมากอะไรเงี้ย แต่เกมนี้เป็นการ integrate component ที่ทำให้ผู้เล่นเนี่ยมีภาระมากขึ้น เรื่องของแบบอาการบาดเจ็บเอยนะครับ เรื่องของแบบว่าเวลา เลือดลดแล้วการ์ดต้องทิ้งการ์ดบนมือแทนที่แต่ละคนจะมีแบบเป็น life point actual life point ที่เอ้ยมีโทเค็นหัวใจโดนตีแล้วหยิบออกอะไรเงี้ยผม prefer แบบนั้นมากกว่านะ มันอาจจะเพิ่ม cost มานิดนึง แต่ว่าผมว่าความยุ่งยากมันน้อยลงแล้วการแบ่งว่าของ item ในคลังกับเลือดเราเนี่ยแบ่งไปเลยอ่ะมันอินมากกว่าคือเกมแนวนี้มันเป็นเกมแบบเฮ้ยเขาเรียกอะไรอ่ะ เกม thematic หน่อยนึงเนาะที่แบบเฮ้ยเราสวมบทเป็นนักประจนภัย แล้วก็อินไปกับในเรื่องประจนภัย แล้วก็ไปตีคนนู้นคนนี้ไม่อาจจะไม่มีเรื่องขนาดนั้น แต่ว่าการที่ทำให้เรารู้สึก ไม่ abstract อ่ะหรือ abstract ได้น้อยที่สุดเนี่ยก็เป็นอะไรที่ดีกับเกมแนวนี้สำหรับผมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ HP กับ item อะไรเงี้ยที่ผมบอกไปเนาะแล้วก็ความจริงมันจะมีเรื่องของบางจุดจุดหนึ่งที่อันนี้คนที่จะซื้อเนี่ยก็ต้องลองตัดสินใจดูนะครับ เพราะมันไม่ได้เป็นทั้งข้อดีแล้วก็เป็นทั้งข้อเสียนั่นก็คือเรื่องของprogression ที่มันไม่ได้ถาวร เราจะรู้สึกเก่งขึ้นเมื่อเราได้ item เราจะรู้สึกเก่งขึ้นเมื่อเราเอา cube ไปวางที่โชค หรือมีลาที่ทำให้เราแบบทอยเต๋าสองลูกและรวม รวมแต้มได้เราจะรู้สึกเก่งขึ้นเมื่อเรามีแบบของมีแคมป์มีโชคมีลาหรือมีการ์ดมีเกราะมีดาบทอง2ชิ้นอะไรเงี้ย แต่ว่าไอ้ของพวกนี้มันไม่ได้อยู่กับเราตลอดไงเพราะนั้นสภาพเราก็ต้องใช้ไปแล้วก็ใช้มันก็จะมีบางจุดที่เรารู้สึกว่าเราไม่เหลืออะไรเลยแล้วสุดท้ายเราก็ตาย <laughs> เราก็ต้องเริ่มใหม่อะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าไอ้ตัวพวก progression ที่มันเป็น แบบไม่ถาวรเนี่ยมันก็มีลูกเล่นของมันมันก็มีเสน่ห์ของมันเนาะตามเกมสมัยเก่าๆที่เราจั่วการ์ดแล้วก็ใช้การ์ดอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ มันจะเห็นได้ว่าตอนนี้ใครพร้อมใครไม่พร้อมอะไรยังไงนะครับแต่ว่าเกมแนวนี้ผมรู้สึกว่าอยากให้มี progression ถาวรเข้ามาหน่อยนึงนะแบบว่าอาจจะมี level up อะไรเงี้ยโอเคมันอาจจะเพิ่มความลึกให้กับเกมแต่มันอาจจะมีแบบอาวุธที่แบบว่าเราใส่แล้วมันอยู่กับเราตลอดเวลาอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ไม่ได้เพิ่มความเล่นยากเข้ามาอะไรขนาดนั้นเนาะแล้วก็แบบเราสามารถที่จะเปลี่ยนอาวุธได้เวลาเจอของที่ดีกว่าหรือไปตีบวกมีอาวุธ tier 1 tier 2โอเคมันอาจจะเพิ่มการ์ดแหละมันอาจจะเป็นคนละเกมไปแล้วไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่แค่ กับเกมนี้ผมรู้สึกว่ามันกลมกล่อมกับแบบนี้แล้วนะครับแต่แค่ใครที่คาดหวังกับการที่เราจะเก่งขึ้นมีเปลี่ยนอาชีพคลาส2 2เกมนี้ไม่มีแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับขุมทรัพย์นักรบภาค2นะครับโอเคมีอีกอย่างหนึ่งก่อนที่จะไป บอกเรตติ้งมีอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันเหนื่อยมากนั่นก็คือเรื่องของไอคอนนะครับเกมนี้ทำไอคอนสำหรับผมนะแล้วก็กับกลุ่มที่ผมเล่นก็คือมันไม่ค่อย clean เท่าไหร่ไม่ค่อยเคลียร์ไม่ค่อยเคลียร์คือดูแล้วก็ ดูไม่ออกเท่าไหร่ว่ามันสื่อถึงอะไรแต่ก็มีหลายจุดที่ทำได้ดีนะครับบางจุดก็คือแบบเอ๊ะอันนี้คืออะไรวะอันนี้คืออะไรวะอะไรเงี้ยถ้าเป็นไปได้ก็เขียนมาบนบอร์ดเลยดีกว่าหรือไม่ก็อาจจะมีการ์ดตัว player reference เนาะซึ่งมันจะเพิ่มการ์ดมาอีกแค่4ใบเองต้นทุนอาจจะเยอะขึ้นมาไม่ได้เยอะมากอันนี้ ไม่รู้เหมือนกันนะผมไม่ค่อยรู้เรื่อง การผลิตในไทยเท่าไหร่ว่ามันแพงขนาดไหนแต่ถ้ามีการ์ด ไซส์แบบมาตรฐานนะสัก4ใบนะและในนั้นก็จะบอกเป็นรูปของช่องต่างๆว่าช่องต่างอ่ะเป็นรูปอะไรแล้วก็ช่องนั้นอ่ะทำให้เราได้อะไรมีผลอะไรทำอะไรได้บ้างแทนที่จะไปอยู่ในคู่มือแล้วก็อยู่กับแบบมั่วๆไม่ได้เรียงอะไรขนาดเหมือนพยายามประหยัดกระดาษคู่มือได้มากที่สุดแต่เข้าใจเวอร์ชันมันราคามันคุ้มค่ามากมันคุ้มค่าจริงแต่ผมแค่รู้สึกว่าถ้ามันแพงกว่านี้หน่อยแล้วมันทำให้แบบมัน clean ขึ้นทำให้ผู้เล่นเล่นได้ง่ายขึ้นเข้าถึงได้ง่ายขึ้นผมว่าก็น่าจะดีกว่านะครับไม่รู้ดิเราเป็นคนที่ไม่หมายถ้าแบบว่าเกมมันแพงขึ้นแต่ดีขึ้นอ่ะแต่เราก็ไม่ได้บ้านมีตังค์อะไรขนาดนั้นแต่สุดท้ายมันแพงขึ้นมันก็น่าจะแบบ500 600อะไรแบบนี้หรืออาจจะ700ซึ่งมันก็ไม่ได้แพงถึงขนาดที่คนที่เล่นบอร์ดเกมอ่ะซื้อเล่นไม่ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับขุมทรัพย์นักรบภาค2 Zemaki Gaming ครับขอให้เป็น good game ครับผม
ถ้าชอบก็สามารถสนับสนุนผมโดยตรงได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น member ของ YouTube หรือว่า Patreon นั่นเองนะครับ หรือจะกด Subscribe ไว้ก่อนก็ได้นะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆ ก็สามารถได้ดูได้ก่อนใครเลยนะครับ แล้วก็สามารถชมคลิปที่น่าสนใจต่างๆเนี่ยได้ที่ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ตรงนี้